วันนี้เราจะมาทบทวนกัน เราจะนำมาเสนอนะครับ ในหลายๆเวอร์ชั่นนะ มีทั้งปลา มีทั้งหมู มีทั้งกุ้งนะครับ จริงๆเรามีมากมายแต่เราก็คัดมา
ครับ
อ่ะเริ่มต้นก่อนเรามาพูดถึงเรื่องปลาก่อนนะครับ ปลานี่ถ้าหากว่า นำยูพาร์ทไปผสมกับอาหารให้ปลาแล้วเนี่ยสิ่งที่เห็นนะครับ
ครับ
ปลาโตเร็วนะฮะปลาแข็งแรง
ครับ ครับ
ปลาปลอดโรคนะครับ อัตราการอยู่รอดเหลือมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็สิ่งที่เรื่องผิวนะครับ ก็หลายๆ อย่างประกอบกันเนี่ย
แล้วก็เรื่องน้ำดีคุณภาพน้ำดีนะครับเป็นหัวใจเลยนะครับ
น้ำดีนะคุณภาพน้ำโปร่งน้ำใสขึ้น นะเพราะฉะนั้นผู้ที่เลี้ยงปลาเช่นปลาในกระชังหรือปลาในบ่อเนี่ย ต่างพูดกันเป็นเสียงเดียวว่า อยากจะเจอมานานแล้ว
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ
เจอแล้วไม่ผิดหวังบอกว่างั้น เพราะนั้น ก็เราจะไป ที่บ่อปลากระชังของคุณวันที่อยู่ชัยนาทเนี่ยเราจะทวนอีกทีนะ
ครับ
เราทวนอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะฟังเสียงคุณวันที่เข้าสายมาเนี่ยเป็น 2คลิป
ครับ
เริ่มคลิปแรกก่อนนะฮะเปิดตัวคุณวันที่ชัยนาทพร้อมกับยูพาร์ทโชคดีพาวเวอร์เชิญเลยครับ
ปลาชนิดไหน
คุย เป็นชนิดไหนแล้วก็ดูแลกันยังไงนะครับสวัสดีครับ
อ่า ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวนะชื่ออะไรครับพี่ครับไม่เป็นไรครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ชื่อวันค่ะเลี้ยงปลากระชังของจังหวัดชัยนาทนะคะเลี้ยงมา20กว่าปีแล้วซึ่งประสบความสำเร็จได้ดีค่ะ
โอ้โห
คุณพี่วันนะครับ
ครับ
เป็นเจ้าของบ่อปลากระชังนะที่นี่ตำบลอะไรฮะ
ค่ะ บ่อปลากระชังค่ะ ตำบลท่าชัยค่ะอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทค่ะเป็นลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งหมดเลยนะคะ
อำเภอ โอเค อ๋อครับและ
ทั้งหมดเลยทั้งหมด
ค่ะค่ะ
ครับแล้วก็อีกท่านนี้ใครฮะชื่ออะไรฮะขอโทษ
เลย
ชื่อแหววค่ะ
แหววนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็น
ผู้เลี้ยง
ผู้เลี้ยงเหมือนกัน
หุ้นส่วนไหมฮะ
ค่ะ พี่กับน้องอะค่ะ
แยกกันค่ะ
แยกกันแยกกระชังกันค่ะ
โอเค อ่ะบรรยากาศที่เห็นอยู่ด้านหลังนี่คือแม่น้ำอะไรฮะ
เจ้าพระยาค่ะ
แม่น้ำเจ้าพระยานะโอ้โหนี่เราเห็นสองฝั่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ฝั่งนี้นี่รู้สึกจะมีการเลี้ยงปลากระชังกันยาวไปเลยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
นับเป็นกิโลกิโลเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับครับปลาที่เลี้ยงกันตรงนี้ปลาอะไรฮะ
เป็นปลาทับทิมอย่างเดียวค่ะเป็นปลา
ปลาทับทิมค่ะ
ปลา
ทับทิมอย่างเดียวนะฮะ
เศรษฐกิจค่ะ
ทับทิม
ปลาทับทิมนี่คุณสมบัติปลาทับทิมเป็นไงฮะท่านดร
เอาก็ต้องถามคนเลี้ยงแหละฮะ
จากที่ท่านได้ไปสัมผัสมาก่อนหน้านี่ปลาทับทิมเป็นยังไงฮะ
นะครับ คืออย่างนี้ครับปลาทับทิมเนี่ย
เออ
ก็อย่างหนึ่ง
ค่ะ
อร่อย
ค่ะ
นะ
ส่วนปลานี่ปลานิล
ค่ะ
ปลาทับทิม
ค่ะ ปลาทับทิมก็
ปลาทับทิมนะ
นะ
คือ
โตไวค่ะโตไว
เดี๋ยวครับ เรามีปัญหาตรงที่ว่า คุณพี่เขาบอกว่า
พี่วัน
พี่วันเนี่ย เขาบอกว่าเขาเลี้ยงปลาทับทิมเนี่ยประสบความสำเร็จมาตลอดระยะเวลา20 ปีเลย
อ๋อฮะ
เพราะฉะนั้นเราอยากจะรู้ว่าความสำเร็จของพี่วันคืออะไร
เป็นลักษณะแบบไหนนะความสำเร็จอ่ะเริ่มต้นก็คือว่าการ
อ่า ใช่ครับ
ตอนนี้เราปักธงที่นี่แล้วนะทีนี้ขั้นตอนที่เราจะ
ครับ
ท่าไม้กลุ่มท่าไม้
นำไปให้นะบอกว่าเมื่อกี้ให้3 มื้อต่อวันใช่ไหมวันนี้ให้ไปกี่มื้อละ
ให้ไปสองแล้วค่ะ
เหลืออีก 1 มื้อ
ให้ไปสองเหลือมื้อสุดท้าย
หนึ่งมื้อ
มื้อนี้
สุดท้าย
เพราะฉะนั้น
ค่ะก็เหลือ
เราจะต้อง
10 กิโลสิ
ไม่แค่
ไม่เป็นไรเอาบางส่วนเดี๋ยวหลังจากที่เราบันทึกเทปแล้ว
เราให้กระชัง อันนั้นก่อนก็ได้
คุณวันอาจจะ
โอเค
ทำได้เองละ
ทำเองนะโอ
ทำเองนะ
ได้ค่ะ
เค
ตอนนี้เราจะสาธิตก่อน
ได้ค่ะ
ใช่ครับ
เริ่มต้นยังไงฮะเริ่มต้นนี้
นะ
ค่ะ
เดี๋ยว
อันนี้กี่โลฮะ
ค่ะ ก็ ชั่งน้ำหนักอาหารมาประมาณ5กิโลนะคะ
อันนี้ 5โล
อันนี้5 กิโลนะ
ค่ะ 5 กิโลค่ะ
เอามา5 โล
แต่วันหนึ่งที่บอกว่าใช้วันหนึ่งนี่เป็น100
5 โล
โลนะ
ใช่ค่ะอันนี้เราทดสอบแค่บางส่วนนะคะ
เอานี่บางส่วนก่อน สาธิตนะครับ
ในสาธิตค่ะ
วันนี้ท่านดร.วัชตะปัทมาลัยนะฮะ
ครับ
จะเป็นผู้
ผสม
นำเสนอวิธีการผสม
มาช่วยเจวันเลี้ยงปลา
ยูพาส
ปลาค่ะ
มาช่วยให้รวยดิ
ช่วยให้รวยค่ะ
รวยยิ่งขึ้น
ปลานั่น
วันนี้เรามาแล้วนี่ประมาณ
5 กิโลประมาณนี้ฮะ
อันนี้นี่เนี่ยฮะนี่คือปกติเนี่ย
ประมาณ 2ช้อนโต๊ะค่ะ
ประมาณ
ครับประมาณนั้น
ไม่ถึง
ไม่ถึงจะถึง
ถึงไหม
ประมาณนั้น
ถึง 2 ช้อนโต๊ะไหม
ไม่ถึงแล้วไม่ถึงหรอก
ไม่
ประมาณ 1ช้อนโต๊ะมั้งเนี่ย
ไม่ถึง
ค่ะ1 ช้อนโต๊ะค่ะ
ประมาณ1 ช้อน
คือ1 ต่อ 100อ่ะ1 ต่อ 100นะวิธีการนะฮะคุณพี่แหววใช่ไหมพี่นะ
นะครับ
ค่ะ
จ้าจ้า
พี่แหววนะพี่แหววจะต้องเป็นผู้ทำหน้าที่ต่อนะว่าเขา
เราผสมน้ำนะครับ
ค่ะ
ทำกันอย่างนี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
วิธีนะ
เออ
นี่เอาละนี่นะ
เออจ้ะ
เดี๋ยวผมจะ
จากผู้เชี่ยวชาญเลยนะคะเนี่ย
ผู้เชี่ยวชาญเลยฮะนะท่านมาเองเลย
โอ้โหค่ะ
จ้ามาเองเลยค่ะ
นะวันนี้ นี่นะฮะแล้วขั้นตอนต่อไปเขาเรียกว่าอะไรฮะท่านดร.
ค่ะ เขาค่ะคลุกเคล้า
เขาคุกเขา
คลุกเคล้านะฮะคลุก
ค่ะ
อย่างนี้นะคะ
เคล้าครับ นะฮะ
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะเราจะเห็นความชัดเจนเลยนะฮะขณะนี้นะครับ
ค่ะ
อาหาร เสริมพืชสัตว์นะฮะ
ค่ะ
ก็ยูพาร์ทชูดีพาวเวอร์นะฮะกำลังทำหน้าที่นะครับในการที่จะคลุกเคล้าไปกับ
แล้วก็
อาหารสัตว์นะฮะก็คือปลา
ก่อนอื่นเลยจะให้พิสูจน์ว่า เป็นไงฮะมีกลิ่นไหมครับ
สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปหาพี่เนี่ยคุ้นเคยกับมัน
กลิ่นหายไปแล้วฮะ
เออค่ะ
อืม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 
ค่ะได้ค่ะถ้าเขาได้วิตามินตอนนี้นะเพราะว่า3
อืม
เดือนปลาจะเริ่มเกิดวิกฤตการตายค่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามาทดลองไอ้ตัวนี้นะคะเป็นสุดยอดของมหัศจรรย์ของการเลี้ยงปลาทับทิมอ่ะเราว่าสุดยอดแล้วปลา
คือจากข้อมูลเมื่อกี้เนี่ยนะ
ค่ะ
ฟังแล้วเนี่ยถ้าเป็นไปตามนั้นเนี่ย
ค่ะ
นี่
เป็นเท่านี้
ค่ะได้ค่ะ
ครับ ท่านผอครับ
ครับ
นี่คือการเรียกว่านับหนึ่ง
ครับ
นะคุณวันก็คือว่าได้เจอกันนัดกันนะแล้วพาไปที่บ่อปลานะแล้ว
ครับ กระชังปลา
บ่อกระชังปลานะครับแล้วก็เอายูพาร์ทเนี่ยผสมโดยท่านดร.
ผสมนะครับ ดร.วัชตะนะครับ
วัชตะนะปฐมลัยบอกว่าจะทำให้คุณวันรวย บุกไปถึงถิ่นบอกว่าเนี่ยวิธีการจะทำให้รวยก็ทำแค่นี้แหละ
ครับ ครับ
คืออาหารปลาแล้วก็ผสมนิดหน่อยใช่ไหมประมาณอะไร
ครับ ครับ ก็จริงๆก็ผมบอก1
1 ต่อ 100ใช่ไหม
ต่อ 100 100 กิโลก็1 กิโล ถ้าใช้อาหารปลา10 กิโลก็เหลือ1 ขีด
โอ้โห
ถ้า5 กิโลก็เหลือครึ่งขีด <laughs> ใช้น้อยมาก
ใช้นิดนิดหน่อยหน่อยเองนะฮะ
นะครับประสิทธิภาพอลังการเลยครับ
แล้วก็คือยังไงคือผสมกับน้ำก่อน
ก็ผสมน้ำหน่อยนะเพื่อให้มันเกาะกันนะฮะเพราะยูพาร์ทเนี่ยยูพาร์ทจูเดียเวอร์เป็นเม็ด
แล้วก็ใช้
เป็นเม็ดเล็กๆนั้นของแข็งกับของแข็งรวมกันไม่ได้ก็มีน้ำเป็นตัวกลางนะฮะเอายูพาร์ทจูเดียเวอร์ละลายน้ำหน่อย
แล้วก็เห็นใช้มือนี่ไม่อันตรายฮะ
แล้วก็เทคลุก โอ้ไม่อันตรายครับก็บอกแล้ว eco friend นะได้ eco friend มาเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
โอ้โหท่านผู้ชมครับ นี่คือทำเองได้เลยนะ
นะครับ ครับ
ไม่ว่าท่านจะเรียกว่าอายุเท่าไหร่นะอาจจะเป็นวัยรุ่นหน่อยวันผู้ใหญ่หรือว่าท่านผู้สูงอายุเนี่ยผมว่าไม่ยากนะ
โอ้ได้ครับ ครับ ครับ ง่ายๆครับ
ผสมแล้วก็คือโยนไปตามจำนวนมื้อ
พอเป็นปลาเนี่ยก็เป็นปลาแล้วก็พอเราคลุกเคล้ากันนิดนึงนะครับทิ้งไว้ประมาณสัก5
ครับ
นาที 10 นาที5 นาที 10 นาทีพอละให้มันเกาะกันเนี่ยก็ให้น้ำยูพาสเนี่ยเกาะกับอาหารนิดนึงนะครับแล้วก็5 นาที 10 นาทีแล้วก็เริ่มโปรยเลยนะครับ
ครับ เหตุการณ์นั้นน่าจะเป็นวันที่2 มิถุนายนนะที่ทีมงานลงไปนะครับจากนั้นมา
ครับ
ประมาณสัก7 วันไม่ถึง10 วันนะ
ครับ
ก็มีเสียงคุณวรรณนะฮะตอบรับนะโฟนอินเข้ามานะครับเราไปฟังเสียงนี้นะผมจะเปิดคลิปนี้อาจจะยาวสักนิดหนึ่งประมาณเกือบ10
อ๋อครับ
นาทีนะครับฟังเสียงคุณวรรณได้กล่าวถึงการนำยูพาร์ทชูดีพาวเวอร์ไปใช้นะฮะแล้วได้ผลดีอย่างไรนะครับลองไปติดตามคลิปนี้พร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับนะครับคุณวรรณครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้เสียงชัดเจนนะ
ครับ
ค่ะ
คุณวรรณตอนนี้อยู่ที่จังหวัดไหนครับ
ค่ะ อยู่ที่จังหวัดชัยนาทค่ะ
ไม่ไปจังหวัดอื่นนะ
ไม่ละค่ะเพราะว่าเกิดที่จังหวัดชัยนาท
ไม่ใช่หมายถึงว่าคุณวรรณเนี่ยเป็นคนส่งปลา
อ๋อครับ
ไปจังหวัดโน้นจังหวัดนี้วันนี้ไม่ได้ไปจากชัยนาทใช่ไหม
อ๋อค่ะค่ะยังอยู่ชัยนาทอยู่วันนี้ฝนตกอะค่ะก็เลยยังไม่ไปส่ง
อ๋อ
อ๋อ
ลูกปลาค่ะ
ครับ
เป็นยังไงฮะในวงการที่เลี้ยงปลากระชังเขา สั่งซื้ออะไรปลาอนุบาลเหรอลูกปลา
ครับ
ลูกปลาอนุบาลลูกปลาทับทิมอะค่ะ
ลูกปลาทับทิมลูกปลาทับทิมอ่ะที่นี่หน้าจอทีวีเนี่ยคุณวรรณได้ดูทีวีไหมหรือไม่ได้ดู
อ๋อครับ
อ๋อ ค่ะค่ะอยู่นอกสถานที่ค่ะอยู่นอก
โอเคฮะ
อ๋อ
สถานที่ค่ะ
ทีนี้ผมนั่งกับผู้เชี่ยวชาญของบริษัท CBP WORLD นะท่านชื่อว่าผอ.วรวัฒน์เจียรัตนานันท์เนี่ยท่าน
ค่ะ
ครับ
มีอะไรประสบการณ์เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงสัตว์หรือ
ครับใช้
ผลิตภัณฑ์ยูพาร์ทเนี่ยนะเดี๋ยวมีการ
ครับ
ค่ะ
สอบถามโดยท่านผอ.นิดหนึ่งนะเชิญเลยครับ
ครับ คุณวรรณครับคุณวรรณ
ค่ะ
เลี้ยงปลาอนุบาลปลาทับทิมแล้วก็เลี้ยงปลาทับทิมกระชังด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อทั้งส่งลูกปลาทั้งเลี้ยงด้วยนะครับเห็นจากดูจากคลิประยะเวลา
ค่ะ
20 ปีในระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยฮะปัญหาการอนุบาลปลานะครับปลาทับทิมนะครับมีอะไรยังไงบ้างครับ
ปัญหาที่จะเจอก็คือสภาพแม่น้ำอะค่ะสภาพสิ่งแวดล้อมอะค่ะคือปลาทับทิมนี่เป็นปลาที่อ่อนแอได้ง่ายค่ะ
ครับ
ค่ะก็จะเจอปัญหาคือ ยังไงดีอะคะคือจะกระทบปลาบ่อยอะค่ะเป็นพวกสิ่งแวดล้อมอะค่ะ
ครับคุณว รรณครับขออนุญาตก่อนถ้าเป็นปลาเล็กกับตอนที่เราจะเลี้ยงอนุบาลเนี่ยจากเพาะมาเลยเนี่ยปัญหาในการอนุบาลมีอะไรบ้างครับยังไม่ไปที่บ่อยังไม่ไปที่กระชังนะครับเอาเป็นลูกปลาก่อน
ค่ะค่ะ อ๋อตอนเป็นลูกปลานะคะคือตอนที่เราอนุบาลเนี่ยเราจะเจอปัญหาของปลาติดโรคค่ะ
ครับ อ๋อครับ
ปลาไม่โตปลาติดโรคค่ะ
แล้วเวลาไปส่งเอาลูกปลาไปส่งยังเจ้าของกระชังทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ มีปัญหาเรื่องการตายไหมครับตายระหว่างทางหรือว่าพอเข้าไปลงเลี้ยงแล้วมีอัตราการตายที่เยอะ
ใช่ค่ะที่เยอะค่ะตอนเคลื่อนย้ายเขาที่กระทบอะไรไม่ได้เลยก็จะตายได้ง่ายอะค่ะ
อ๋อโอเคนะครับนี่คือส่วนของลูกปลานะครับทีนี้ในส่วนของปลากระชังที่ลงกระชังแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรครับ
ค่ะ ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น เมื่อลูกค้าของพี่วันเนี่ยนำไปเลี้ยงแล้วยกตัวอย่างสั่ง10,000 ตัวเนี่ยอัตราการรอดตายจนเลี้ยงจนจับขายเนี่ย10,000 ตัวเนี่ยคิดว่าจะจับขายได้ประมาณสัก8-9 พันตัว หรือเกือบ 100% ไหมครับ
ไม่ถึงค่ะก็ประมาณ60-70%เองที่อัตรารอดจากการเลี้ยงในกระชังนะคะ
อ๋อ ครับเฉลี่ยจริงๆเฉลี่ยในรอบ20 ปีนี่อยู่ประมาณ 60-70% นะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ โอเค
อ่ะ พี่วันครับ หลังจากที่เราเจอกันวันนั้นเราก็สอบถามกันและมีการบันทึกเทปแล้วก็ผมก็ได้เอาเทปเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มา on air ให้ท่านผู้ชมทราบว่า อันดับแรกคือรูปร่างหน้าตาพี่วันนะครับ
โอ้โห
<laughs> ก็
ค่ะ
ครับ
สดสวย
สุดสวยนะครับ
สดชื่นนะ
ค่ะ
แล้วก็คือได้พูดถึงว่า 20 ปีที่ผ่านมาก็ใช้ เรียกว่าภูมิปัญญาเดิมๆนะ
ครับ
คือปลาถ้าหากว่าเป็นโรคก็ต้องใช้ยาอะไรเงี้ยคุณวันก็มีความชำนาญระดับหนึ่งนะ
ใช่ ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเป็น
ค่ะ
โอ้โห
ผู้ส่งนะ
20 ปีอยู่แล้วนะครับสุดยอด
แต่ว่าหลังจากที่ผมเอายูพาร์ทโชคดีพาวเวอร์ไปแนะนำให้เอาไปใช้น่าจะผ่านมาได้เวลาอาจจะ
ค่ะ
2-3 อาทิตย์แล้วนะเราลองบอกนิดหนึ่งนะฮะพบการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับจากที่นำเอาไปใช้ครับ
ใช่ค่ะ โอ้ปลากินอาหารได้ดีแล้วก็ตอนนี้ช่วงฤดูฝนนะคะแล้วน้ำเจ้าพระยาเนี่ยจะมีการเปลี่ยนสีเปลี่ยน น้ำอะค่ะก็รู้สึกว่าไม่มีปลาตายเลยนะคะ
อ๋อ
โอ้โห
ก็ดีใจด้วยค่ะค่ะ
น่าดีใจมากนะครับประโยคนี้เพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่าปลาแข็งแรงใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ทานอาหารได้ดีด้วยค่ะ
แล้วก็ ทานอาหารได้ดีด้วยนะแล้ว
ครับ
ค่ะ
อัตราเงี้ยการเจริญเติบโตมองเห็นด้วยสายตาจากที่เราเปรียบเทียบด้วยสายตานะยังไม่ได้มาชั่งอะไร
ครับ
ค่ะ
เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
ก็ดูเขาสุขภาพแข็งแรงแล้วดูค่อนข้างที่โตเร็วแล้วอาจจะมีน้ำหนักดีอะค่ะ
ครับ
เห็นไหม
คุณวันลองนำมาชั่งดูนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเวลาผมขออนุญาตคุณวันอย่างนี้นะ
ค่ะ
กับที่หมูเนี่ยขนาดตัวเท่าๆกันนะหมูที่ใช้ยูพาสกับไม่ใช้ยูพาสเนี่ยนะครับน้ำหนักต่างกันเลยนะครับ กุ้งก็เหมือนกันนะกุ้งสัตว์น้ำเนี่ยใช้ยูพาสชูเวอร์กับไม่ใช้เนี่ยชั่งมาน้ำหนักต่างกันเนื้อแน่นปลาเช่นกันครับลองไปชั่งดูนะครับโตเร็วแล้วก็ได้น้ำหนักดีมากนะครับสิ่งที่คุณวันเพิ่มเติมแล้วคุณวันลองดูว่านะครับในเรื่องราวของ
ค่ะ
เรียกความขาวของปลาแล้วคุณภาพของเนื้อปลานะครับเน้นนะครับความคาวของปลาคุณวันลองพิสูจน์ดูนะครับแล้วก็เนื้อคุณภาพเนื้อนะ เรียกปลาที่ไม่ใช้กับปลาที่ใช้ยูพาสคุณภาพเนื้อก็จะต่างกันครับลองไปพิสูจน์ดูนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ คุณวันครับใน เขาเรียกประสบการณ์ที่คุณวันอยู่ในวงการนี้มานะหลังจากที่
ครับ
ค่ะ
ผมได้แนะนำเอายูพาร์ทโชคดีพาวเวอร์ไปแนะนำนะแล้วก็พี่วันก็คงจะเป็นผู้ที่จะแนะนำด้วยนะแนะนำต่อไปเนี่ยในวงการเกี่ยวกับการทำเลี้ยงปลาในกระชัง
ครับ ปลานิลกระชังครับปลานิลกระชังปลาทับทิมกระชังครับ
ปลานิล ปลาทิมเนี่ยนะถ้าหากว่าเรานำไปลักษณะแบบนี้ที่ทำให้ปลาเขามีอัตราการอยู่รอดดีแข็งแรงนะฮะมี
โตไว
โตไวนะฮะ
ครับ
อย่างนี้เนี่ยคิดว่า ในลูกค้าพี่วันที่ส่งปลาไปเลี้ยงเนี่ยเขา
ค่ะ
สนใจไหมฮะ
ขอตอนนี้ออเดอร์ทำไม่ทันเลยค่ะ <laughs> จริงค่ะเพราะว่ามันรู้จักยูพัทนี่รู้สึกว่าเราอะไรมั่นใจขึ้นค่ะในการที่เราจะเอาลูกปลาไปให้กับทางเกษตรกรเนี่ยเรามั่นใจมากขึ้นเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ โอ้โห
ว่ามาใช้ยูพัทเนี่ยค่ะ
ครับ
คือสิ่งที่จะบอกพี่วัน
ครับ
นะว่า
ค่ะ
ถ้าปลาที่อนุบาลนะ
ครับ
เวลาจะไปส่งเนี่ยต้องใส่ถุงหรือใส่ตะกร้าหรือใส่ไอ้ลังใส่ไงฮะเวลาส่งลูกค้าใส่อะไรฮะ
ค่ะ ที่ส่งลูกค้าเป็นลูกปลาเรามีถังอะค่ะถังเป็นค่อนข้างเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ซึ่งจะอยู่กันในแออัดอะค่ะตอนนี้เคลื่อนย้ายแล้วดูแล้วก็ปลาไม่เพลียค่ะ
ถังออกซิเจน
อ๋อ คุณวันเอาลูกปลาใส่ถังขนาดใหญ่แล้ว
ค่ะ
ก็นำพาไปส่งยังลูกค้า
ใช่ค่ะ
คุณวันครับผมมีทริคปลานะครับผมมีทริคปลาเทคนิคของปลาที่ไปส่งที่ประเทศลาวนะครับ
ค่ะ
เขานำลูกปลาอนุบาลสารพัดปลาเลยนะครับ ข้อแรกก่อนเขาใช้น้ำในบ่อที่เลี้ยงด้วยยูที่เลี้ยงเนี่ยผสมอาหารด้วยยูพาสโชดิพาวเวอร์
ค่ะค่ะ
สองนะครับเขาใช้น้ำนะครับแล้วระหว่างการขนส่งเนี่ยเขาใช้น้ำไม่ใช่น้ำบ่อนะครับเขาใช้น้ำแล้วเขาเหยาะยูพาสโชดิพาวเวอร์ไป้
ค่ะ โอ
หนึ่งช้อนชาและหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ
โอ
สิ่ง้ที่ได้เขาบอกอลังการงานสร้างเลยครับขณะการขนส่งเนี่ยประมาณ100
ค่ะ
ถึง 300 กิโลเนี่ยปลาจะบอบช้ำมากในเรื่องราวของสีตา สีของตาจะขุ่นเกล็ดเนี่ยจะมีการเหมือนว่าเกล็ดก็จะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถลอก
ขาวขุ่นถลอกนะครับเขาใช้เทคนิคที่ผมบอกเนี่ยนะครับปลาเขาไปถึงประเทศลาวหรือวิ่งประมาณ100
ค่ะ
ถึง 300 กิโลเนี่ยยังเกล็ดยังสวยงามยังสีตายังสดใสยังดำเป็นมันวาววับเหมือนกันครับลองดูนะครับ
ค่ะ
นี่คือเคล็ดลับ
ค่ะ
เคล็ดลับ
นะเทคนิค
สามารถเอายูพาสเนี่ยระหว่างขนส่งเนี่ยเหยาะยูพาสลงไปในบ่อในถังในอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องมอบความประทับใจทุกสิ่งทุกอย่างนะที่ท่านผอ.ได้กล่าวไว้นะครับคุณวัน
ครับ
ค่ะ
ก็ลองนำไป ใช้ต่อเนื่องเพราะว่าเอาไปใช้แล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็ได้ผลดีแล้ว
ค่ะ
ครับ
เพราะนั้นอยากจะฝากคุณวันว่าจากที่คุณวันได้นำไปใช้แล้วเนี่ยเห็นผลขนาดนี้แล้วเนี่ยอยากจะประชาสัมพันธ์นะทั้งตัวพี่เองนะเดี๋ยว
ค่ะ
ครับ
ผมอนุญาตให้พี่บอกเบอร์โทรศัพท์พี่ด้วยนะ
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์ตัวพี่เองว่าพี่เนี่ยเป็นผู้ที่เพาะเลี้ยงปลานะปลาแล้วก็นำส่ง
จริงค่ะ
แล้วก็ได้รับผลดีด้วยเนี่ย
ค่ะ
ขอให้พี่เป็นวิทยาทานนะ
ครับ
บอกท่านผู้ชมทั่วประเทศว่าสิ่งที่พี่ได้รับเนี่ยดีหรือไม่ดีอย่างไรครับเชิญเลยครับ
ค่ะเมื่อเรามารู้จักยูพลัสเนี่ยนะคะพี่มั่นใจมากเลยนะคะกับการทำธุรกิจการเกษตรทางด้านเลี้ยงปลาหรือการ ทำปลาหรืออะไรเงี้ยนะคะอนุบาลปลา ก็คิดว่ายูพลัสเนี่ยให้ความมั่นใจกับที่เราจะต้องทำธุรกิจอันนี้ต่อไปคิดว่ารวยแน่นอนค่ะ
มั่นใจนะ
ค่ะค่ะมั่นใจค่ะ
และผมขออนุญาตให้พี่ช่วยบอกเบอร์โทรศัพท์พี่เลยนะใครที่จะติดต่อพี่ที่จะเอาลูกปลาไปเลี้ยงของพี่นะประมาณกี่เดือนนะลูกปลาพี่
ค่ะ ค่ะ ลูกปลาของเรามีทุกขนาดนะคะตั้งแต่3-45 วันก็คือเดือนครึ่งขึ้นไปค่ะมีทุกไซส์ จนถึง3 เดือนค่ะ
บริการส่งใกล้ไกลแค่ไหนฮะ
อ๋อบริการส่งทั่วประเทศนะคะ
โอ้โห
โอ
ยินดีค่ะพ้อรู้จักยูพลัสนี่คือ
มั่นใจ
มีเทคนิคการแนะนำการผสมน้ำการเคลื่อนย้ายนี่
เนี่ย
มา
คือมั่นใจแล้วค่ะ
พอแนะนำ
ครับ
ค่ะ
เลยคิดแบบเอาที่ว่าคิดงานใหญ่เลยพี่วันเชิญ
ครับ
ค่ะ
บอกโทรศัพท์พี่นะเผื่อใครมาติดต่อพี่อยู่ที่ไหนนะชื่ออะไรแล้วก็เบอร์ศัพท์เบอร์อะไรครับ
ค่ะ ค่ะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 083-485-6122
ครับอีกทีนะครับ
ค่ะ
อีกทีฮะ
อยู่จังหวัดชัยนาทค่ะการทำลูกปลาได้คุณภาพต้องยูพลัสค่ะ
นี
ครั่บขออนุญาตขอบอกอีกทีนะครับ
เบอร์อีกทีบอกเบอร์อีกที
ค่ะ 083 485
เบอร์โทรศัพท์
083ช้าๆนะครับ083
485
485
6122
นะ
6122โอเคเลยครับ
แล้วเราจะเจอกันบ่อยๆนะครับ
บ่อย
เมืองชัยนาท
ค่ะ
ๆครับ
กับกรุงเทพก็ไม่ไกลกันนะพี่วัน
ต้องขออนุญาตไปถ่ายทำเพิ่มเติมทั้งที่
ค่ะค่ะ
นะ
บ่ออนุบาลและก็ที่กระชังปลาเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ครับก็คงต้องรบกวนพี่วันแค่นี้ก่อนนะเรามีเวลาเราจะติดต่อกันใหม่นะขอบคุณมากพี่วันครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
ลาครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณครับ